สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กับนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะคะ เราเนี่ยจะมีการคัดเลือกนักเรียนนะคะ เป็นนักกีฬาวิ่งเพื่อไปแข่งขันเป็นตัวแทนของโรงเรียนเราไปแข่งขันในระดับจังหวัดนะคะถ้าใครสนใจนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติลูกสามารถที่ไปสมัครที่คุณครูพละได้เลยนะคะ
เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เรามาแข่งกันไหม
ได้สิ
ผมมาสมัครแข่งวิ่งครับ
กี่คนครับ
2 คนครับ
ตั้งใจซ้อมนะครับผม
ครับ
โอเคครับ เจอกันวันคัดเลือกครับ
ครับ เย็นนี้เธอไปไหนอ่ะ
ไปซ้อมวิ่งสิ แล้วเธอล่ะ
ฉันขี้เกียจอ่ะ งั้นเรากลับบ้านก่อนนะ ซ้อมเผื่อเราด้วย
ก็ได้
จบไปแล้วครับสำหรับการวิ่งในรุ่น 10 ปี ต่อไปเป็นรุ่น 12 ปี วิวีกับยามินพร้อมไหม
พร้อมครับ
เธอสองคนเป็นคนถือเส้นชัยใช่ไหม
ใช่
นั้นเธอทำให้เราชนะหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอา
ร้อย
ไม่เป็นไร
เข้าที่ ระวัง
ปวดท้อง
วิวีเป็นอะไรลูก ปวดท้องใช่ไหม
สวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอครับมีนักเรียนเป็นลมครับ
ประคองเข้าห้องฉุกเฉินเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอเด็กอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้น้องมีอาการดีขึ้นแล้วนะคะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอยากทราบว่าตอนเที่ยงน้องไปทานอะไรมาหรือเปล่าคะคุณครู
วีมองหน้าครูลูก
ครับ
ตอนเที่ยงอ่ะก่อนที่จะมาวิ่งอ่ะลูกไปดื่มหรือทานอะไรมาบ้างอ่ะลูก
ผมไปดื่มน้ำจากยามินที่ให้ผมครับ
โดนแน่วิวี
เพื่อน
วิวี
เราจะชนะไหม
วิวีเดี๋ยวน้ำมาให้กินให้ชื่นใจนะ
ขอบคุณนะ
โดนแน่
ขอบคุณนะ
เข้าที่ ระวัง
ยามินลูกทำจริงๆใช่ไหมครับ
ครับ
คราวหลังลูกไม่ทำแบบนี้นะ
ครับ
ถ้าลูกอยากจะชนะ ลูกต้องใช้วิธีการที่ลูกต้องหมั่นฝึกซ้อม ต้องขยัน ไม่ใช้วิธีโกงแบบนี้นะครับ
ครับ
การกระทำของเธอครั้งนี้นะ ครูขอลงโทษเธอนะ โดยการที่ครูให้ใบแดง ในการเข้าแข่งขันทุกชนิดเลย เข้าแข่งขันกีฬาในภาคเรียนนี้ และให้เราเนี่ยไปบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเก็บขยะ ช่วยเก็บของเก็บอุปกรณ์กีฬา ช่วยคุณครูแล้วก็ช่วยเพื่อนนะครับ
ครับ
ยามิน ยามินต้องเป็นเด็กที่มีคุณธรรมนะครับ การที่มีคุณธรรมในวัยเด็กเนี่ย เราโตขึ้นน่ะ เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม แล้วก็อยู่ในสังคมเนี้ยได้อย่างมีความสุขครับ
ครับ
วิวีก็เหมือนกันนะ วิวีได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้ว วิวีก็ต้องตั้งใจฝึกซ้อม อดทนนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แน่นอน ถ้ามันเป็นเกมอะไรสักเกม ก็ต้องมีคนเสียใจ แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดาย อย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย